กํากำลังคัดไอ้เมล็ดข้าวเปลือกครับเปลือกๆก่อ,อนที่เราจะนําไปสีเป็นข้าวสารนะครับแต่ถ้าข้าวเปลือกของท่านไหนที่แบบเกี่ยวรดเกี่ยวเขาเกี่ยวแบบไม่มีอะไรมาปะพนนะครับอย่างเช่นว่ากิ่งไม้หรือว่าดอกหญ้าใบหญ้าอะไรก็ไม่จำเป็นจะต้องมาคัดก็ได้นะครับเอาไปสีเป็นข้าวสารเลยก็ได้ แต่อย่างของผมคือรถเกี่ยวเขาเกี่ยวมานี่คือข้าวมันไม่ค่อยสะอาดนะครับจะมีพวกกิ่งไม้แล้วใบหญ้าดอกหญ้าโนมาครับก็เลยพ่อก็เลยต้องคัดเมล็ดก่อนครับเพื่อให้เราได้ข้าวเปลือกที่สะอาดแล้วก็นำไปสีเป็นข้าวสารนะครับนี่ครับขั้นตอนก็จะประมาณนี้นะครับผมเพื่อน เราจะปล่อยค้าเปลือกลงมา,าที่ถังร่อนก่อนนี่ครับระบบเครื่องค้าเปลือกก็จะไหลลงมาเนี่ยแลน,นี่คือขั้นตอนสุดท้ายค้าเปลือกที่เราร่อนมา เป็นข้าวที่ตาดครับตอนนี้จะเป็นพวกแกงพวกลำพวกข้าวคลีบอะไรมาสองทางนี่ครับเดี๋ยวให้พ่อ ปเปรตพันธ์ก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูตอนสีเป็นข้าสาสารนะครับก็คืออชิปนี้มีเพื่อนๆหลายคนถามมาว่าอยากให้รีวิวเครื่องสีข้าวหลังจากที่วันนั้นผมได้ไปซื้อเครื่องใหม่มาแล้วเพื่อนๆสอบถามมาว่าอยากเห็นหลังใช้งานไปสักพักว่าข้อดีข้อเสียเป็นยังไงของเจ้ายี่ยห้อนี้เพราะผมเป็นเครื่องออไทยท็อปนะครับก็ตอนนี้ นับจากวันที่ซื้อมา่ะสีก็ค่อนข้างจะเยอะนะครับผมอย่างเมาื่อวานนี่ก็สีไปประมาณ9กระสอบทุงปุ๋ยครับถุงปุ๋ยอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยก็ถือว่าโอเคครับสีได้เร็ว แล้วก็เอาข้าวใส่เลยเ้าใส่เลยยวใส่เลย,ยเลย,ย,เลยนี่ครับเดี๋ยวผู้หญิงก็ทำได้ครับเพื่อนๆเนี่ยผมให้แม่บ้านสีเนี่ยก็ไปสุราเมื่อกี้เลย เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะถ่ายให้ดูยาวๆกันสักหน่อยนะครับเพื่อนๆคนไหนสอบถามคอมเมนต์มาคืออยากเห็นขั้นตอนในการสีแล้วก็พอดีพอเสียหลังจากที่ใช้งานมานานเชองน,นี้ประมาณอ่าน่าจะสองเดือนแล้วครับผมก็สีค่อนข้างจะเยอะอยู่ก็มีชาวบ้านระแวแกนี้เขาเอามาสีด้ยครับผมก็หลายเจ้าอยู่ วันนี้ก็เดี๋ยวโอกา,าสภาษาให้เพื่อนๆได้รับชมกันว่าเป็นยังไงบ้างหลังจากอายุการใช้งานมามีข้อดีข้อเสียยังไงบ้างจเจอปัญหาอะไรไหม,มแต่ผมจะสรุปท้ายคลิปให้เพื่อนๆได้ฟังนะครับว่าเป็นยังไงบ้างสาหรับเครื่องรุ่นนี้ที่จริงเครื่องผมมีอยู่สองเครื่องอย่างที่บอกว่าเครื่องนี้แล้วก็ นี่เครื่องรุ่นนี้อันนี้ผมพึ่งซ่อมเสร็จไปเมื่อวานนี้ครับเปลี่ยนเปลี่ยนแกนใหม่แกนลูกเลืใหม่เครื่องนี้ก็ใช้ดีเหมือนกันครับแต่ว่าไม่มีระบบคัดแยกฟันข้าวสีได้อย่างเดียวแล้วก็มีระบบบดละเอียดเหมือนกันครับใช้งานได้ดีเหมือนกันครับ ดูกันยาวๆสักหน่อยนะครับคลิปนี้เพื่อนวันนี้ผมสี2อทุกปุ๋ยครับได้ยไก่ที่บ้านก็เยอะมากครับไก่เยอะครับเพื่อน เกือวิธีขั้นตอนการคัดเมล็ดพันข้าวครับพวกเศษพวกเศษหญ้าเศษนั่นก็จะไหลลงนี่แหละครับเพื่อนไหลลงกระป๋องอันนี้ครับพวเมล็ดข้าวดีก็จะไหลลงแล้วก็ผ่านมาขั้นตอนตัวนี้แล้วก็จะมีพัดลมเป่าแกบขี้รีบออกไปนี่ส่วนเมล็ดข้าวดีก็จะไหลลงถังอันนี้ครับเพื่อนก็จะประมาณนี้แหละครับขั้นตอน ตอนของระบบการทำงานของเครื่องครับเสียงอาจจะดังสักหน่อยนะครับเพื่อนๆเ,เครื่องก้อนกล้างจะเสียงดังอยู่เหมือนกันนะครับดูไก่นี่แหละครับชอบครับไก่กับลงสี จ้าสีข้าวเด็อ้าวกินให้อิ่มเลยเดี๋ยวให้แม่บ้านตักข้าวเพระาะว่าข้าวบดใกล้จะหมดแล้วครับท่าน เ่อน,เ,อนเห็นไหมครับว่าจะมีพวกเศษจ,จ้าเศษฟางอะไรพวกนี้แล้วก็หินก็มีเข้าที่ที่ถูกคัดออกมาแล้วนะครับพวกินพวกเศษกิ่งไม้เศษฟางจะถูกคัดแยกออกมาลงลงฝังอันนี้ครับผม นี่ครับข้อดีของระบบเครื่องที่มีการคัดมเมล็ดพันธุ์ก่อนนำมาสีครับนี่คือข้อดีของเขาถ้าเราไม่มีระบบคัดแยกเนี่ครับเศษพวกนี้ครับมันจะเข้าไปทําลายหรือทอําให้ระบบลูกรี้ของเราอ่ะเกิดการเสียหายหได้ครับต้องยกข้อดีให้ระบบนี่ของเขาเลยครับผม นี่ครับไก่เสร็จแล้วครับเพื่อนๆใช้เวลาไม่นานครับคัดแยกมเมล็ดทันข้าวไ่ไก่ไกครับเพื่อนๆผู้ช่วยเราเ้งไก่เยอะมากนี่นะเพื่อนเพื่อน โูเข้าวที่รีบเราเปรด้ข้าวดีอันนี้ก็รอบเศษจ้าเศษเปรเี้ที่รีบเหมือนกันจะลงอยู่สองทางลงทางนี้กับลงทางนี้ เศษหญ้าเศษหินครับเยอะเหมือนกันนะครับเพื่อนๆแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นพวกเศษดินที่เล็กกว่าเศษหญ้าเศษไรนะครับเศษละเอียดจะลงเท่านี้เศษละเอียดของเขาจะลงเท่นี้อย่างเช่นพวกดินหรืออะไรพวกนี้ครับเนี่ยนะละเอียดละเอียดนะครับ เป็นยับยาบหน่อยก็จะลงฝั่งนี้อ่าโอเคอันนี้หมดแล้วครับเพื่อนเพคัดเมล็ดพันธุ์ตอนนี้ก็ข้าวสองกระสอบก็ใช้เวลาอยู่ประมาณเจ็ดถึงแปดนาทีเพื่อนเอ่ะโอเคเดี๋ยวผมหยุดเครื่องก่อนแป๊บหนึ่งครับนี่เลยครับไอเมล็ดข้าวที่เราคัดเมื่อกี้นี่ 2กระสอบก็ได้ประมาณนี้เลยก็จะได้เมล็ดพันธุ์ที่สวยครับเมล็ดเต็มทุกเมล็ดครับไม่มีขี้ที่ปนครับแล้วก็สะอาดครับผมเนี่ยอย่างเพื่อนเพื่อนเขาไหนเอาไปทำไอ้คัดข้าวปลูกพันธุ์ข้าวปลูกก็ได้เหมือนกันนะครับนี่ส่วนอันนี้ ขีรีบของเราขีรีบออกมาช่องนี้ก็เยอะอยู่เหมือนกันคัดแยกแบบชัดเจนอันนี้ก็เช่นเดียวกันนี่ส่วนอันนี้ใส่ถุงเพราะว่าไม่ให้มันฝุงเพื่อนเพื่อนถ้าเกิดเราไม่ใส่ถุงอะ่ะมันจะพ่นออกไปนู่นเลยฝุ่นมันจะเยอะ มันจะฝุ่งอ่ะเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนี่เดี๋ยวเราจะมาสีเป็นเมล็ดข้าวสารกันขั้นตอนเมื่อสักครู่เราคัดเมล็ดข้าวเปลือกโอเคเดี๋ยวสีกันเลยครับไปเดี๋ยวเรามาเตรียมระบบเพื่อที่จะสีเป็นเมล็ดข้าวสารกันนะครับผมอันดับแรกครับ นี่เลยเลินตัวนี้เราจะต้องเปิดขึ้น,นเลยเปิดให้สุดเลยครับนี่เพื่อที่ไอ้นี่จะเป็นลิ้นปิดระหว่างห้องไซโลนี่กับห้องไอโบพัดลมตัวนี้นะครับที่เป่าไอ้เม็ดขี้ที่ไปโอเคอันนี้ดึงขึ้นให้สุดแล้วก็มาฝั่งนี้ นี่เพื่อนๆจะเห็นว่าตรงนี้จะมีอีกจุดหนึ่งคือตัวนี้ดึงออกมาให้สุดเห็นไหมเพื่อนระบบสีข้าวดึงดึงเหล็กให้ตุดระบบคัดพันข้าวอ่าก็ดันเข้าไปเนี่ยเมื่อกี้เราคัดพันเราก็ดันเข้าไปแต่เดี๋ยวเราจะสีเป็นข้าวสาร แล้วก็ดึงมันออกมามเพื่อนๆเห็นไหมครับนี่ชัดอยู่เนาะแล้วก็ล็อกซะโอเคอ่ะเดี๋ยวนี่เลยเตรียมถังวางไว้ให้พร้อมเป็นข้าวผมจะเรียกว่าเบอร์หนึ่งเบอร์สองแล้วก็เบอร์สามจากลำดับนะครับ แล้วก็ลำนี่อันนี้ช่องลำจะลงนีน่เสร็จแล้วก็ทำการเปิดเครื่องนี่เลยครับสวิตก็จะมีบอกว่า โยกไปทางไหนโยกมาทางนี้ก็คือระบบบดโยกมาทางนี้ก็คือสีข้าวโอเคอ้าวเปิดเลยอ่เดีผมก่อนระยตยกถังถังขาเปลือกนี่ขึ้นไปเทบนนู้นก่อนนะครับผมอตอนนี้ก็เริ่มขั้นตอนการสีเป็น สารกันเลยครับเพื่นนนอนๆนี่ผมปรับมาเบอร์13แล้วแต่เพื่อนๆชอบอยากให้ขัดขาวหรือไม่ขาวก็เลือกได้เลยครับถือว่าสีสวยมากนะครับผม อันนี้ตายข้าวอันนี้ลำได้อ่า้ากะเอียดเลยเมือนน่อกี้คัดเมล็ดพันข้าวข้าวจะออกมาทางนี้ตอนนี้เราคัดมเล็ดพันกบเปลือก สีเป็นข้าวสารนี่ออกมาฝั่งตรงนี้ตามนี้เลยครับสวัสดีครับเพื่อนๆเ,เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาทำคลิปเกี่ยวกับเครื่องสีข้าวครับก็คือมีเพื่อนๆคอมเมนต์มาหลายคอมเมนต์เลยครับว่า ให้รีวิวเครื่องสีหลังจากที่ใช้งานมาได้สักระยะหนึ่งว่าเป็นยังไงมีข้อดีข้อเสียอย่างไรโอเคเดี๋ยวผมมารีวิวให้เพื่อนๆดูเลยนะครับผมว่าการใช้งานเป็นยังไงก็เครื่องนี้มีอายุประมาณเดือนกว่าตีไปสองเดือนแล้วครับเพื่อนๆนับจากวันที่ซื้อมา ใกล้จะเสร็จแล้วครับเพืเ่อนๆข้าเาหมดแล้วครับเหลือถังสุดท้ายแล้ว นี่ครับสีเสร็จแล้วครับเรียบร้อยารใช่เอาไวบา้บดละเอียดพ่ไอมมเมล็ดขี้รีบเดี๋ยวไว้บดละเอียดอีกรอบหนึ่งนี่ครับผลงานที่ได้อันนี้คือปลายข้าวสอง กระสอบสองทุงปุ๋ยเนี่ยได้ไปลายข้าวแค่นี้แหละครับส่วนอันนี้ปลายข้าวหักนี่ปลายข้าวหักนี่จะได้ประมาณหนึ่งถังกับอีกนิดนึงนี่ส่วนข้าวดีนี่ มเมล็ดข้าวสารที่สวยจะได้ประมาณสองถังครับเดี๋ยวผมมาใส่ถุงปุ๋ยก่อนเพื่อนๆจะได้มองเห็นภาพนี่เลยครับข้าวที่สีออกมาได้สองข้าเปลือกสองถุงปุ๋ยจะได้จะได้ข้าวข้าวหักประมาณเกือบครึ่งถุงปุ๋ยข้าวดี นี่เลยส่วนลำได้ประมาณลำนี่จะได้ประมาณถุงปุ๋ยกับอีกครึ่งหนึ่งครับอ้าวเสร็จเรียบ,บร้อยแล้วเพื่อนหลังจากที่สีมาประมาณสองกระสอบก็ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมง ได้อยู่ครับนี่เลยอ่าถ้าผมพามาดูลำนี่นี่ครับในลำเยอะเลยเพื่อนๆก็คือจากเครื่องสีข้าวเล็กๆนะครับสามารถดูครับพอนี่สีวันละเจ็ดแปดเก้าถุงปุ๋ยเลยครับก็คือจะมีคนจะบ้านถาแถวและแวกนี้นะครับเขาเอามาสีด้วย นี่มีแต่ลำว<ำ>ะก็นี่ได้ลำเยอะเลยครับอ่ะเดี๋ยวสรุปให้เพื่อนๆฟังเลยแล้วกันครับก็คือมีเพื่อนๆหลายท่านถามมาว่าให้รีวิวลงสีที่ซื้อมาว่า ใช้งานเป็นยังไงบ้างก็จากที่ใช้มานับจากวันที่ซื้อมาก็ประมาณเดือนเดือนกว่าเกือบสองเดือนแหละเพื่อนๆก็ยังไม่เจอปัญหาครับก็ถือว่ายังสีได้ดีอยู่ระบบก็โอเคครับนี่เลยเพื่อนๆแล้วเพื่อนๆถามมาราคาเท่าไหร่คิดก่อน ราคา22,900ืารครับไปรับเองที่หน้า,าน 1, นร้านลด1,000งพันะพ่อเนาะมันราคาเต็มมัน2อง0 0ื่นสเราไปรับเองที่หน้าร้านก็จะได้ราคาประมาณลดลดให้1,000 22,900อารอครับอ่ะโอเคครับเพื่อนเพื่อนก็พอดีก็เสียก็บอกไปแล้วว่า ข้อเ,เสียยังไม่เจอปัญหาอะไรเลยส่วนข้อดีนั่นแหละก็อย่างที่เพื่อนเห็นในคลิปแล้วครับสามารถคัดแยกเมล็ดพันธุ์ข้าวได <ül> ้ก่อนที่จะเอามาสีคัดเป็นเมล็ดพันธุ์ก็เปลือกก่อนเอามาสีเป็นข้าวสารก็ช่วยลดพวกการสึกล้อของสกูรีดข้าวได้อโอเคครับเพื่อนๆเ,เดี๋ยว ถ้าเพื่อนๆสงสัยอะไรก็ติดต่อสอบถามกันมาในคอมเมนต์ได้เลยนะครับเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ลาเพื่อนๆกันไปตรงนี้เลยแล้วกันนะครับเนาะคลิปใหม่ก็เดี๋ยวบาวกุ๊กมีคลิปอะไรนำเสนอเกี่ยวกับเครื่องการ,กรเกษตรหรือว่าอะไรเดี๋ยวอนาคตก็มากุ๊กก็จะมีโครงการไปซื้อเครื่องอสับต้นกล้วยเข้ามาด้วยครับเผื่อเพื่อนๆคนไหนสนใจ อ่ะส่วนคลิปนี้ก็สวัสดีอ่ะส่วนคลิปนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนแล้วกันครับเพื่อนๆอ,อ่ะสวัสดีครับผมลากันเลยครับ